หัวอยู่ผู้เดียวก้มหน้าก้มตาเอาขวดน้ำปลามาสองขวดเปลี่ยนขวดน้ำปลา จับนั่นบายนี่บายนี่แล้วก็จับนั่น อืมใบบักม่วงยกแล้วก็วางบ่เอา ย่างไปทางอื่นนะอวยซ้ายอวยขวา อืมเบิ่งลูกพลับ คนทันไหมเติบเด้กินใบบักพลับเนี่ย แสดงว่าเป็นนั่นนั่นบักโกเจกแล้วบ่กิน ใบบักสมเกียงอะไรที่เนี่ย อ๋ออ๋อ ได้ถงแล้วได้ถงแล้ว อืมตีถงตีถงนี่คือประมาณสิบนาที อืมตีถงสมัยก่อน อืมได้โค้งไก่แหละมึงเนี่ยเอา เสร็จกูละ บ่ายโค้งไก่โค้งหน่อยบ่เอาบ่ายเฉิดใจบ้างเบม
จับลงสามที จับเบิ่งที
อืม
<laughs>